พวก ไอ้สลิงเนี่ย
เจ้าของร้านเขาไม่ให้สั่งทำเหรอ
ไม่ใช่มันพวก ชมรมกลุ่มเขานะ
อ๋อเขาผลิตผ้าลายใหม่ขึ้นมาเหรออ๋อ
ใช่
เอาพี่พาไปดูหน่อยห้องพี่ไหนเห็นแล้วแหละเจ้าของบ้าน
อันนี้โนนก็เป็นอะไร
อันนี้มาจากช่องผ้าไหมซิลสุรินทร์ไทยแลนด์วันนี้เอารถมาซ่อมแล้วก็อย่าให้เห็นนะผ้าไหมเนี่ย
อ๋อนี่เป็น
ช่องผมมาจากช่องผ้าไหมเลยแหละ
ผ้าไหมเป็นลายโบราณจ้ะ
นี่แหละผมชอบเขาเรียกลายอะไรเนาะพี่
อาปนาคบ
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยภาษาไทยอาปนาคบนี่แหละเอา
เอาทับศัพท์เหรอ
จ้ะ
ผมต้องไปค้นดิกชันนารีก่อน
อันนี้ปนาคบ
ภาษาเขมรบ้านเรา
มีปนาคบมี
ภาษาลายบอลกีตะกอสาม
สามตะโกจ้ะ
ตะกอ
อันนี้
งามงามงาม
ปนาคบก็ทำได้หลายหลายหลายลายเนาะ
อือฮึ
ก็
ขายชุดเท่าไหร่พี่
3,500
ชุดหนึ่งเหรอชุดหนึ่ง4 เมตรเหรอ
ได้
ชุดหนึ่ง4 เมตร3,500ลายสวยนะสามตะกอ
ถ้าเป็นดอก
เออ
พิกุลมันจะเป็นลายนี้
ละเอียดเนาะไหมใช้ไหมเส้นเล็กพี่
ถ้าจะเป็นดอกพิกุลมันจะเป็นลายนี้
อ๋อพี่ ดอกพิกุลอย่างนี้เหรออ๋อดอกพิกุล
ใช่ นั่นลายขออันนี้เป็นลายขอที่
ไปขอเจ้าเหรอ
จ้ะ
มา มาเลย มาให้ดูมาแล้วนำเสนอ
นำเสนอค่ะ
ใครสนใจก็โทรหาพี่เนาะเดี๋ยวให้เบอร์โทรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูกัน
นี่ค่ะ
โอ้ยสีสดใสถ่ายรูปขึ้นเนาะว้าวถ่ายรูปขึ้น
ค่ะ
ถ่ายรูปกล้องผมขึ้นอ่ะ ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ที่บ้านก็ขายอยู่ที่พื้นละ2,000จ้ะ
2,000เนาะ สำหรับพี่เนาะทำสำหรับรับพี่รับปรึกษาเนาะ พี่ขอเบอร์โทรด้วยดิ
098
098
2180
2180
932
932เนาะพี่อะไรพี่ชื่ออะไรพี่
ค่ะ ชื่อนงค่ะ
พี่นงเนาะ
สุภลักษณ์ค่ะ
นี่บ้านอะไรพี่บ้านอะไรนะหมู่บ้าน
นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่สากลนาโพนี่แหละค่ะ
อยู่
สากลนาโพโอเค understand นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ จ้า
<laughs> ตอนนี้มีแค่นี้แหละมีให้ชมอันนี้ลายอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ลายดอกพิกุล
เห็นไหมถ่ายรูปขึ้น ถ่ายรูปขึ้นแต่อยังงี้มอง
พี่สาวก็ทำอยู่ตะกูกนั่นจ้ะ
ตะกูกว่ะอ๋อแม่ยายตะกูผมก็เคยไปถ่ายทำแกอยู่
จ้ะ อันนี้ เป็นที่มันเศษเหลือ
โอ้ถ่ายรูปขึ้นจริงอ่ะแต่ดูข้างนอกมันจะไม่ขึ้นแต่ถ้าถ่ายรูปเนี่ยขึ้นสีนี่สดเลย
จ้ะ
สีอึมอึมสีคน
อ๋อ
สี
แก่ส่วนใหญ่
คนแก่
นี่แหละผมชอบลายคนแก่ผมชอบลายประมาณพวกนี้แห
จ้ะ
ปนะลาย
ละลายโบราณ
ปนะ
ลายโบราณไม่มีลิขสิทธิ์ <laughs> เนาะพี่เนาะขอบคุณครับพี่
จ้ะใช่ ค่ะค่ะ
ดูดิ
แต่ส่วนใหญ่ ไงก็
เดี๋ยวพูดภาษาเขมรบ้านเราหน่อย
จ้าเบอร์สนใจสปุตก็โทรโมสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ
ขอเบอร์โทรอีก
0982180932จะอยู่ที่สากลนาโพจ้ะเราควาวยืงนี่เฮ้ย
ครับ ครับขอบคุณครับ
สรินทินช้างใหญ่จ้ะผ้าไหมงาม
ครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับเจ้าของก็สวยด้วย
<laughs>